เรารวมพลังสร้างงานเพื่อการศึกษา นครราชสีมามีใจรักสามัคคี พวกเราเขต6รวม6อำเภอมุ่งทำความดี องค์ย่าโมของเรานี้ที่บูชา อำเภอคงบัวใหญ่แก้งสนามนาง พร้อมบ้านเลื่อมบัวลายและสีดา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา คุณธรรมนำวิชาเพื่อเยาวชน เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายืนหยัดความเท่าเทียมทั่วทุกแห่งหน ก้าวทันยุคเทคโนโลยีให้ปวงชน มุ่งสร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษาสพป.นครราชสีมาเขต6รวมใจ เพื่อเด็กไทยก้าวต่อไปอย่างงามสง่า ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพาความร่มเย็น เรารวมพลังสร้างงานเพื่อการศึกษา นครราชสีมามีใจรักสามัคคี พวกเราเขต6รวม6อำเภอมุ่งทำความดี องค์ย่าโมของเรานี้ที่บูชา อำเภอคงบัวใหญ่แก้งสนามนาง พร้อมบ้านเลื่อมบัวลายและสีดา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา คุณธรรมนำวิชาเพื่อเยาวชน เรารักชาติศาสนาพระมหา กษัตริย์ เรายืนหยัดความเท่าเทียมทั่วทุกแห่งหน ก้าวทันยุคเทคโนโลยีให้ปวงชน มุ่งสร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษาสพปนครราชสีมาเขต 6รวมใจ เพื่อเด็กไทยก้าวต่อไปอย่างงามสง่า ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพาความร่มเย็น ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพา ความร่มเย็น
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ Korat 6 Channel และดิฉันวรางคณาประทุมศรีที่จะมานำเสนอ Best Practice ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ค่ะ และเราจะพบกันทุกวันพฤหัสบดีเวลา 11:30 น.เป็นต้นไปค่ะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะหลาย ๆ โรงเรียนนะคะก็เปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์กันแล้ว แต่อย่าลืมรักษาสุขภาพเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยนะคะ และสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะพบกับกิจกรรมดีๆ ของ 3 โรงเรียน นั่นคือโรงเรียนบ้านวังโพ โรงเรียนบ้านคูขาดสกรางสามัคคี และโรงเรียนวัดบ้านโนนประดู่ กิจกรรมของทั้ง 3 โรงเรียนจะน่าสนใจขนาดไหนนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ
โรงเรียนบ้านวังโพธิ์ ตั้งอยู่เลขที่ 256 หมู่ที่ 5 ตำบลวังโพธิ์ อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา มีหมู่บ้านในเขตบริการ 2 หมู่บ้าน คือ บ้านวังโพธิ์หมู่ที่ 2 และบ้านวังแร่หมู่ที่ 5 โรงเรียนบ้านวังโพธิ์ ตั้งเมื่อวันที่ 13 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2480 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีเนื้อที่ 9 ไร่ 1 งาน 49 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน นางสาวทิพวรรณ ต้นทัพไทย โรงเรียนบ้านวังโพธิ์ ประกอบไปด้วย อาคารเรียน 1 หลัง อาคารห้องสมุด 1 หลัง บ้านพักครู 1 หลัง ศาลารวมใจ 1 หลัง ห้องน้ำ 3 หลัง โรงอาหาร 1 หลัง และอาคารอเนกประสงค์อีก 1 หลัง วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้ ตามมาตรฐานการศึกษา ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา เอกลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย อัตลักษณ์ นักเรียนอยู่อย่างพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ปรัชญา การศึกษาคือแสงเทียนส่องสว่างนำชีวิต สีประจำโรงเรียน แสดขาว อักษรย่อ วพ.
โรงเรียนบ้านวังโพธิ์ เชื่อว่าการเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ องค์ประกอบหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน คือ การจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ดีและเหมาะสมกับผู้เรียน ให้สามารถเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ภายในห้องเรียน มีการจัดสวนหย่อม ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน และในด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆ เช่น สนามเด็กเล่น ทางฟุตบาทที่มีสีสดใส โรงอาหารที่มีรั้วรอบขอบชิด อาคารเรียนที่มีสีสัน มีการปรับปรุงให้มีความพร้อมต่อการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ มีแหล่งเรียนรู้ตามธรรมชาติ การปลูกพืชผักสวนครัว มีรั้วล้อมรอบเพื่อความปลอดภัยของผู้เรียน สิ่งแวดล้อมทำให้ผู้เรียนมีแรงบันดาลใจและมีความรู้สึกที่ดี จนนำไปสู่การเรียนรู้ให้เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับสวัสดีครับกับผมนายอำนาจนาดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูขาดโศกลังสามัคคี สำหรับโรงเรียนบ้านคูขาดโศกลังสามัคคีนะครับก็ได้มีการส่งเสริมนะครับในเรื่องของด้านกีฬานะครับโดยเฉพาะกีฬาฟุตซอลนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับก็นอกเหนือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับโรงเรียนก็อยากจะส่งเสริมในเรื่องสมรรถภาพด้านร่างกายของนักเรียนนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ ผู้ปกครองนะครับให้การสนับสนุนนะครับชุมชนให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนของเรานะครับที่จะทำ Best Practice ตรงนี้นะครับเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือโรงเรียนก็มีความสำเร็จก็คือในเรื่องของฟุตซอลนะครับสามารถเป็นตัวแทนระดับอำเภอบัวใหญ่นะครับจึงได้มีการจัดทำ Best Practice นะครับกีฬาฟุตซอลขึ้นครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายอุทัยทองนอกนะครับ ครูผู้สอนกีฬาฟุตซอล โรงเรียนบ้านคูขาดโศกรังสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6นะครับทุกโรงเรียนมีปัญหานะครับ ทางออกที่ดีนะครับก็คือ นำนักเรียนมาเล่นกีฬา นะครับเพื่อให้มีนักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับ และ ให้ห่างไกลยาเสพติดนะครับ สำหรับโรงเรียนบ้านคูขาดโศกรังสามัคคีนะครับมีนักเรียน106 คนครับ มีปัญหาในการ สรรหาตัวผู้เล่นนะครับ แต่ ทางโรงเรียนของเรานะครับ ก็มุ่งมั่น พัฒนานะครับกีฬาฟุตซอลนะครับ จนได้เป็นตัวแทนของอำเภอบัวใหญ่นะครับ ไปแข่งระดับเขตพื้นที่การศึกษา นครราชสีมาเขต 6 นะครับ ขณะนี้ทีมของเราได้ถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจ ให้เด็กๆของพวกเรานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์พันธ์ศรีประภาพงศ์เป็นผู้ฝึกสอน โรงเรียนบ้านคูขาดศกลังสามัคคี ผมดีใจครับที่ทางโรงเรียนสนับสนุนการกีฬาให้เด็กๆได้เล่นกีฬา ผมเด็กๆก็ขยันดีเพราะว่าเด็กๆได้เล่นกีฬาได้ออกกำลังกาย จะได้ไม่เล่นโทรศัพท์ ทางเด็กๆก็ ดีใจได้มาซ้อมแล้วได้ไปเป็นตัวแทนของอำเภอไประดับเขต ทางผู้ปกครองก็สนับสนุนดีใจที่ทางโรงเรียนได้ สนับสนุนกีฬาเด็กๆได้เล่นกีฬาทางผู้ปกครองก็ดีใจแล้วก็สนับสนุน ดีมาก แล้วก็ผอ.อำนาจนาดีก็สนับสนุนเป็นอย่างดี แล้วก็ทางโรงเรียนก็จะได้ สนับสนุนอย่างนี้เด็กๆไปเรื่อยๆลูกหลานจะได้ มี เล่นกีฬาจะได้ไม่เล่นโทรศัพท์ ก็ผมก็จะเป็นผู้ฝึกสอนอย่างนี้ไปตลอดเพราะว่า ภูมิใจที่ได้เป็นผู้ฝึกสอนให้เด็กๆเพราะว่าเด็กๆได้ไปถึงเป็นตัวแทนของอำเภอก็ดีใจมากครับเพราะว่า เด็กๆจะได้มีกำลังใจเล่นให้โรงเรียน แล้วก็ผมก็ขอให้ทางโรงเรียนสนับสนุนการกีฬาเด็กๆอย่างนี้ไปตลอดไปนะครับ เพราะว่าจะได้มีประสบความสำเร็จได้ระดับหนึ่ง ครับผมเป็นตัวแทนของอำเภอครับผมไประดับเขตครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายภูมิภูมิพลแสนเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนกรเจียวทองพงศ์ เล่นตำแหน่งกองกลางครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายศิววงศ์สุทธิภพเล่นตำแหน่งกองหน้าครับ
ครับผมเด็กชายธนวัฒน์ศิลาเราเล่นตำแหน่งประตูสำรองครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายรัฐธรรมนูญหมู่ชาติเล่นตำแหน่งกองหน้าครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกนสินหวังนอกเล่นตำแหน่งหลังครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายทศพลธัญญายังชินเล่นตำแหน่งกองหน้า สำรองครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงศกรพรหมคำ เล่นตำแหน่งกองหลังครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายดำรงในเมืองเล่นตำแหน่งกองหน้าครับ
สูงสูง ไปมาเร็วไป สูง
<laughs>
รับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดบ้านโนนประดู่ ปัจจุบันผู้อำนวยการดัชนียศพลดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านโนนประดู่ โรงเรียนวัดบ้านโนนประดู่มีบุคลากรคุณภาพทั้งสิ้น 8 ท่าน ประกอบไปด้วยข้าราชการครู 3 ท่าน พนักงานราชการ 1 ท่าน ครูธุรการ 1 ท่าน ครูพี่เลี้ยง 1 ท่าน และนักการภารโรง เด็กหัวใจไทยไหว้สวยยิ้มสดใส คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนวัดบ้านโนนประดู่
ค่ะจบลงไปแล้วสำหรับกิจกรรมดีๆของทั้ง 3 โรงเรียน ท่านสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook สพปนครราชสีมาเขต 6 และ YouTube Korat 6 Channel สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เรารวมพลังสร้างงานเพื่อการศึกษา นครราชสีมามีใจรักสามัคคี พวกเราเขต6รวม6อำเภอมุ่งทำความดี องค์ย่าโมของเรานี้ที่บูชา อำเภอคงบัวใหญ่แก้งสนามนาง พร้อมบ้านเลื่อมบัวลายและสีดา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา คุณธรรมนำวิชาเพื่อเยาวชน เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายืนหยัดความเท่าเทียมทั่วทุกแห่งหน ก้าวทันยุคเทคโนโลยีให้ปวงชน มุ่งสร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษาสพป.นครราชสีมาเขต6รวมใจ เพื่อเด็กไทยก้าวต่อไปอย่างงามสง่า ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพาความร่มเย็น เรารวมพลังสร้างงานเพื่อการศึกษา นครราชสีมามีใจรักสามัคคี พวกเราเขต6รวม6อำเภอมุ่งทำความดี องค์ย่าโมของเรานี้ที่บูชา อำเภอคงบัวใหญ่แก้งสนามนาง พร้อมบ้านเลื่อมบัวลายและสีดา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนา คุณธรรมนำวิชาเพื่อเยาวชน เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายื หยัดความเท่าเทียมทั่วทุกแห่งหน ก้าวทันยุคเทคโนโลยีให้ปวงชน มุ่งสร้างคนสร้างงานเพื่อการศึกษาสพปนครราชสีมาเขต6รวมใจ เพื่อเด็กไทยก้าวต่อไปอย่างงามสง่า ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพาความร่มเย็น ตามรอยพ่อแห่งวิถีของปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงที่นำพา ความร่มเย็น